พี่ป๊อปจะบอกว่าพีทาโกรัสอะคือถ้าตัวเนื้อหาของมันเฉยๆเนี่ยนะครับเอาจริงๆคือมันไม่ได้ยากขนาดนั้นแต่ว่าจุดที่มันยากอย่างเช่นข้อเนี้ยพี่ป๊อปให้เด็กมสองเมื่อวานร้อยกว่าคนนั่งทำตอนสี่ทุ่มปรากฏว่ามีคนทำได้แค่สองคน มันอาจจะเป็นเหตุผลว่าทำตอนสี่ทุ่มด้วยก็ได้และมันอาจจะเป็นเหตุผลว่าเด็กๆอ่ะ ยังไม่มีความรู้มากพอที่จะนำพีทาโกรัสไปผสมกับเรื่องอื่นๆเช่นพหุนาม เวลาที่เราไม่สามารถเชื่อมโยงระหว่างบทได้สุดท้ายความรู้ที่เรามีบางทีมันก็เลยยังไม่เพียงพอเพราะฉะนั้นสิ่งที่พี่ป๊อปอยากจะบอกพวกเราก็คือบางครั้งถ้าสมมุติว่าพี่ป๊อปเอาข้อสอบบทหนึ่งไปผสมกับบทอื่นหนูต้องตั้งให้เป็นต้องกล้าที่จะตั้งเช่นอย่างข้อนี้ พี่ป๊อปก็ตั้งสมการเลย r ลบสองกำลังสองบวกสี่กำลังสองเท่ากับ r กำลังสองแล้วก็ต้องกล้าที่จะกระจายพหุนามซึ่งถ้าสมมติว่าน้องคนไหนยังจำสูตรกระจายพหุนามไม่ได้ก็ไปจำที่หน้าเพจพี่ป๊อปเคยแชร์หลายรอบมากก็เนี่ย แล้วก็ตัวนี้ปรากฏว่า r กำลังสองก็ตัดกัน แล้วก็คิดเลขออกมาก็ได้รัศมีเป็นห้าก็จะได้ choice เห็นไหมครับว่าบางทีเนี่ยโจทย์ข้อหนึ่งเนี่ยมันไม่ได้จบแค่ตัวเรื่องของมันแต่มันอาจจะไปผสมกับเรื่องอื่นได้ดังนั้นสิ่งที่เด็กๆจะต้องมีก็คือพยายามเชื่อมโยงระหว่างบทให้ได้โอเคนะ